ที่มันขายเพราะมันปรับไม่มีแอปปรับเหมือนอันนี้ไง
เหมือนเคย อ๋อกูเข้าใจแล้วเออเข้าใจแล้วแค่นั้นแหละ
แต่ตอนเนี้ย มึงช่วยกันยิงไงดิ ไอ้ก้า ยังไม่มีปืนเลยหรือไงมึงอะ ได้3-4 เกมเนี่ยมึงมี damage ยัง ถาม
เราต้องให้กำลังใจกันเราอย่าเบมกันดิถูกไหมพี่กา
เมื่อกี้กูน็อกเพราะกูจะช่วยมึงอะแม่งมันจะออกมาซ้ำมึงกูเลยช่วยยิง
เดี๋ยว
กูเลยน็อกฟรีไม่มีหมวก ล็อก ไอ้การน็อกกูปล่อย
มิวแต่มันแรงจังวะ
กูบอกเลยให้เล่นตัวเอง
มิ
แม่งดิ
วแต่แรงจังอะ
ร้อน
อากาศร้อนเหรออากาศ
อากาศร้อนอารมณ์ก็ร้อน
อารมณ์ร้อนเพราะใคร
มึงอ่ะ อย่าบอกให้เล่นตัวเอง
เออ
เอ้าแล้วก็จะมีทีมไม่ทำเฮียอะไรไม่กดวันแมนอะไรสัตว์ถ้าจะไม่ช่วยมึงอะ
ตัวเดียวตัวเดียวที่เดียวที่เดียว
เต็มตีเดียว
ชั้นสองบ้าน
บ้านกลางอะ
บ้านไหนเออ
โอ้ผมไม่ได้กระสุนว่ะเชี่ยละ ตายเฮีย
วิ่งมา
ขอตัวหนึ่งมีตัวหนึ่ง
สูตร30ว่ะ
สามชั้นบอกว่าวะ
ไปสามชั้นสามชั้น
ตามชั้นซ้าย ตรงไหน
เฮ้ยหลังคา มึงรีบตัวหนึ่งแล้วก็สามชั้น สามชั้นข้างบนอะทางซ้ายอะ มุสลิมนี่เจ็บมากนะ
สามชั้นมี
มุสลิมอยู่หลังคา เข้ามาบ้านก่อน
โอ้ยเวกเตอร์วีเอ็ม6เก็บไม่ได้กระสุน เดี๋ยวมุสลิมชั้นหนึ่งตัวนะ
เฮ้ยบ้านพี่ชั้นสอง ระวังนะ
เออ
ห้องพี่เลย คือเพื่อน
โอ้ไม่มียาด้วย
ซุปอยู่เหรอ
ใช่ใช่ชุบอยู่
ห้องไหนห้องลึกอะ
ห้องลึก
ลูกเพื่อนอีกตัวหนึ่ง
ชุบเสร็จแล้วชุบเสร็จแล้ว
ไปอีกตัวหนึ่ง
มีตัวนึงมีตัว
ไม่มีปืน
สองตัวแล้ว
เฮ้ยไม่ได้ชุบสองตัวนะ
ไม่มี เจอ
สองตัวแล้วสองตัวแล้วบ้าน
อันนี้ไม่มีปืนเข้ามาเข้ามาไม่มีปืนไม่มีปืนโดดแล้วขวามา
สวย
สวย เฮ้ยขอไม่สามว่ะสุดยอดว่ะ เวียดนามเวียดนาม
เอาโยอยู่ไหนวะ
ในบ้านอยู่ไหนบ้าง
แต่เมื่อกี้ครับกูน็อกเขาก่อนกูถามเขาได้ไหม
<laughs> มันไปฟาร์มอยู่โลกไหนวะทำไมของมันฟูกว่ากูอีกวะ เล่นกับคนละเซิร์ฟอะ
โลกที่ไม่มีเธอ
เป็นเรื่องที่ มี
เป็นลูกที่มีทุกบ้าน
ฮะ
ยี่
เอาเพลง
ไบโอทำเลขเก้า ต่อแถวไปเลขเก้าไอ้ยี่ไบโออะ ไอ้เหี้ยพรบคอมแมลงด้วย
เออ กูกำลังจะอาปากพูดเลยเบลมึงเห็นที่ห้อยอยู่บนบ้านกูไหมเบล
เห็นหมดอะ
เออ มึงเชื่อป่ะ ว่าพี่ยังไม่กล้าเอาไป
ไปไหน
ฮะ ไม่กล้าอะไร
ทิ้ง
ไม่กล้าทิ้ง
ไม่ทิ้งก็ไม่ต้องทิ้งไงครับไม่เป็นไรหรอก
แต่ไอ้บูมมามันก็พูดไงใครมามันก็พูด แต่กูไม่กล้าไอ้เหี้ย กูกลัว
ครับทำไม
ตื่นเช้ามาโดนเคาะประตูหน้าบ้านหิ้วปีกเงี้ย ถ้าเขาถามใครเป็นคนสั่งทิ้ง กูบอกไอ้ทิวอะ บอกแคที่อยู่แคมป์เลยอะ
บอกเลยบอกเลย ถ้าผมก่อนเข้าผมจะเอาปืนหนึ่งกระบอกไปยิงพี่
ฮะ เอา
ยิง
ครับ
ยิงไอ้ไบโอก่อนเลยคนแรก
อันนี้แค้นส่วนตัวปะเนี่ย
เออ แต่ไหนก็นั่นแหละจะติดคุกละ เฮียไบโอก่อนเลยคนแรก
ที่เวลมึงนี่โดนไม้หัวเยอะอยู่นะ บอกแล้วจะไปสร้างศัตรูเยอะ
เฮ้ยเหล็กบอกแม่งขูด ขูดตีนแสบชิบหาย
เรื่องอะไรเวทปืนเขียวอ่ะไม่ใช่ปืนทอง ไอทีมไปดิไปดิล่าดิ47คนเนี่ย มันนัวเนียนัวเนียอิสนัวเนียอะไรเนี่ย
ขึ้นไปดิ
นัวเนียนัวอะไร
นัวเนียเนปาล
นัวเนียนัวซอง
ใครกินครัวซองอ่ะไอทิวอะ
นัวเนียนัวซองหัวซอง20
อร่อยเลย เฮ้ยมองกันทำไมอ่ะ เฮ้ย มาถือฟุ่มถือไฟอะไรแถวนี้ เฮ้ยอยากได้เบอร์เรียไอ้
MK เหลือ
ปลาเหมือนไอ้พวกเอ๋ออะไอ้ทิวทิวยิงดิทิวทิวยิงดิ ยิงนะยิงนะ
เออ มีอีกวะมีอีกวะ
อะไรไม่มี มี
อันนึง
เอ้ย
มีอะไรอะระเบิดเหรอ
เออ
เนื้อไฟ เฮ้ยใครเข้ารถครับใครเข้ารถขับรถเป็นป่าวะพี่มอสขับดิ
เออแล้วระเบิดอยู่เจออัพ ยอด
ไปไหนกล้าเบอร์อยู่ไหน
ฮะมีกระสุนเขียวเยอะป่ะ
จะเล่นแวริวเจออาร์
ไม่มี
มีอาร์คอยู่ข้างบนอ่ะ แต่ไปดูกูถือ
เหี้ยเลย แต่มีแบบนี้ลองมาดูรถฮอกแถวรถฮอกไหม
เป็นลูกที่ดีของพ่อ สภาพคนดูกูขึ้น10,000 คน
พี่ไม่หาเลยนะทิวพี่ออกตีเลยนะ
<laughs>
กูไม่รู้จักไอทิวตั้งแต่วันนี้เลย
พี่มอส อ้าว ได้ดิ
ลองไปลองมาโดนฮิวปีกกูไม่รู้จักไงนะไอเทล
สวัสดีครับเข้ามาพ่อๆเลยฮะ โอ้พี่วินโอ้พี่วินแม่งซ้ำกันเฉย ยังไม่ฟาร์มเลย
ไม่ฟังไปไหนอะ
รถซองยังไม่ฟาร์มเลยน่ะประตูยังเปิดอยู่เลยเอ้ยประตูยังปิดอยู่เลย
แต่จิ๊กซอว์ฟาร์มแล้วนะ
มันเข้าวงเล่าเชื่อผมดิกลางวงเล่า
รถร้อยอยู่ป่ะ
มันจะรีบเข้ากันไปไหนวะเฮ้ย
รถร้อยไม่อยู่หรอก
ที่ไหนเขาไม่รู้อ๋อ มัน
ไม่อยู่ โอ้โห
ไอที่เบอร์เออร์เอ็มโฟที่พี่เวล10นะ
อย่าโม้เหอะ
อ๋อ
ตัวเองใช้ปืนอะไรอยู่อะ
เอ็ดไงปืนเอ็ด ให้กลัวไหนมาเล่นกูหาปืนไม่ได้เลยเนี่ย
จำได้ไหมว่า โอ้แล้วเรายังอยู่อยู่เลยวะ
เฮ้ยเขามันมีคนฮัลโหลบนเสาไปรับดิ
นะครับมีคนออกสายไปออกสายอย่า
หน้าพี่เลยปะโอเค
เออเต็มเลยมันอยู่เต็มเลย
ดีมาก
จอดนี่จอดนี่จอดนี่แหละสวย
ฆ่าแม่งดิ
ปืนยังดีดอะเฮียตอนเชียร์มา
โล่งเลยน้อง เดี๋ยวหนึ่ง เฮ้ยมีบ้านซ้ายยื่นมา
ไอ้ตะเกียงเราไม่ยิง
ฮะ เข้ากูอีกเหรอ
เดินตีดิเดินตีดิ
เดี๋ยวรถไปขวาให้เราแป๊บนึงเราแป๊บ
เดินอยู่เดินอยู่เดินอยู่
เดินโผล่
อยู่แถวห้องน้ำเลย
บนหลังต้นไม้ต้นหนึ่งพี่มอส
เนี่ยพี่เนี่ยตั้งต้นไม้
หัวใจสีเหลืองเฉย
เดี๋ยวดูให้ฝั่งนี้ป่ะ
มันในสมองคนเนี่ย
เฮ้ยมีไกลตัวนึง
ไม่นั่น
ไกลคือมาร์คสอง
โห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  ฝั่งที่สองตัวแล้วโผล่มาสองตัวเลย
มาร์คสองตัวหนึ่งนะพี่มอส
เออ
ฝั่งเห็ดสองตัวเลยฝั่งเห็ดสองตัว
หลังหนึ่ง
ล่าสุดพี่มาชิดกูแล้ว
คาราเบล ไอ้กายยื้อไว้
ใต้เห็ดเลย
เอาเจอเอาเจอ
ไม่เอา
อะไรเลยได้ได้ได้
ไม่ได้เล่นโฟนนานนี่เฮีย
ปีนเข้าไปปีนเข้าไปทางยา
ปืนไม่นิ่งเลยวะ เฮ้ยใครเนี่ยล่ะ
คนเนตมาเลย
อยู่ไหนไปอ๋อ
ไม่เอานะ
เฮ้ย อะไรเนี่ยวะ
อยู่ไหน
ไม่รู้จุดเด่นไปเลยไม่รู้
เออ
นะทางยายาน้ำก่อนครับ
เจ้าของไม่อยู่ดิ
ที่อยากกินโมโม่
ทำอะไรมันวะ
ตีน้อยเลยว่ะ โมโม่เยอะเหรอ โมโม่ก็ได้ได้หมดอะสนุก เฮ้ยรถขับมา
เฮ้ยกาเอาออกไปดินั่นแหละ
ขับที่บ้านวะรถอะ จะรักกว่า โมโม่โมโม่เนื้ออร่อยกว่า หมูอร่อยกว่าโมโม่ ทีมงานพร้อมทีมเปล่าขับรถมา
พร้อมพร้อมพร้อม
คนไหนวะ
พอเปลี่ยนปืนแล้วนะ
เอาดิ
มาฝั่งแล้วทีมงาน
สวยสวยสวย
ไปด้วยค่ะ
บ้านหน้าทิวเลยใช่ปะ
ใช่
ค่ะ
บอสมาไหม
เออไปไป
โอ้ตายแล้วน้องสามแล้ว
สามแล้ว
โอ้โห
ก็เอาหมดก็เอาได้ดิเรียกทำไมวะทีม
ไม่มันไม่ชุบเพื่อนไง
แต่ตรงข้ามปะ
ใช่เพื่อน
ก็ทีมแม่งเลยมั้ยล่ะครับ
ราคาเลยบนคำว่าดุ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ข้างบ้านเลยวะ
หลังคาอยู่ตัวนึง ข้างล่างมีรถกันอยู่ใช่ปะ
มีแต่ไม่ใช่
เออ ไม่เดี๋ยวกูไอเรียกหลังคาลงรอเลย
ไม่ใครเก็บชิปแพดไปไหนอ่ะ
ไม่ได้ใช้ MK แม่อันรู้ อะไรเลย
ชิปแพดหายจริงแค่นั้นแหละ มีคนขโมยชิปแพดกู มีคนขโมยชิปแพดกู
มีมึงกับพี่เก็บอยู่สองคนกูใช้ M4 กับ
อะไร อะไรอะไร
MK
โอเคโอเคแล้วดิ ขอโทษได้ไหมล่ะ
ได้ แต่รอบหน้าไม่มีแล้วนะ เก็บตัวเองเดียวอะ
น็อต
ฮะ
เฮีย
ไม่ยิงบ้านนะ
เฮ้ยพร้อมยังอ่ะ
ไม่บ้านแดงกันเนาะ
หลังคาอยู่ปะ
ในข้างอยู่พี่
เฮ้ยพี่มอสเร็วๆดิ
หลังคาอยู่เนี่ยวัดให้หน่อยดิ
กูยิงกดราคาอยู่ไปเลยก็ได้เดี๋ยวกูวัดให้
โผล่มันลงมาแล้ว ลงแล้ว
บ้านนี้สองตัวนะบ้านอูสองตัว
ทิ่มได้เลย
เดี๋ยว
บ้านแดงให้
ทีมตรงแล้วผมจะปีนนะ
บ้านแดงห้องลึกบ้านแดงห้องลึกตัวนึง
คำไว้คำไว้ คำบ้านอู่ไว้คำบ้านอู่ไว้พอ
เออคำอยู่ ออกมาปาด2 เมตร เอา3 เมตร
ดูหลังบ้านอยู่ดูหลังบ้านอยู่ดูเรื่อยๆบ้านแดงโดดมาบ้านแดงโดดมา
โดนกูโดนกูพวกนี้โดนกู
บ้านแดงกับ
เฮ้ยวิ่งไปชิด3ตัวแล้วไป3ตัวแล้ว
โดนแฟดวะ
ไปที่
เอาตัวหนึ่ง
โอ้โดนแฟดอีกแล้วโอ้โอ้
บ้านแดงบ้านแดงชั้นหนึ่งบ้านแดงชั้นหนึ่งมี
แล้วบ้านอู่อ่ะ
ถ้าดูสองตัวไม่ใช่เหรอ
อุ้ยมันดู2ตัวอู2ตัว
ไอ้อ้วนเนี่ย
เฮ้ยห้องกูไปโอ
ไปบ้านแดงเออ
เฮ้ย
หมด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 
ปุ๊กปะวะ
เฮ้ยไม่มีรถไม่ต้องกู
Player Pro
ขับอ้อขึ้นมาบนเขา ลงไปแล้ว
Pro Player ทิกเกอร์
ไปฆ่าม้าเหลืองวะ
จะไปฆ่ามาร์กเหลืองเหรอ
มาเลยซัดกันอยู่นะ
คันได้ป่ะพี่ก้า
ก็หนึ่งนะ เหมือนรถมันขับไปเรียบอะแต่ว่าบ้านอะมีคนอยู่แล้ว
ไปโอครับไปโอครับไปโอครับ
ที่ รถหมดดงเลย
บ้านน้องหนึ่งบ้านน้องหนึ่งบ้านน้องหนึ่ง
ระเบียงน้องระเบียง
บ้านน้องบ้านน้องน้องระเบียง
ทำอะไรเฮีย
มึงฝากกูไปโอ
อยู่ชั้นสองห้องกลางเลย ชั้นสองห้องกลาง
เดี๋ยวตัวเดียวเดี๋ยวตัวเดียว
ไปหมดไม่มีรถไป
ชั้นสองห้องลึกแล้วน้องชั้นสองห้องลึก
เร็วมาเร็วมา
มามามา
ไม่ห้องลึกก็ห้องกลางซ้ายอ่ะดูดิ
เร็วดูแผนให้เรื่องโอ้ สวยเปสวยทำดีมาก
ไอ้ทิวจะยิงคนเดียวเลยไง
ไม่เดี๋ยวชัวร์ไงเหลือตัวท้ายแล้วไง
สุดท้ายจะยิงคนเดียวเลย
เออ เบื่อว่ะ
แรงแกงหกอะ
แล้วไม่มีใครทิ้งรถให้กูสักคนเหี้ยกูต้องวิ่ง
เอ้าไปเลยไปเลย
ไม่ไปเลยก็คือไปด้วยกันดิแล้วทิ้งรถให้คันหนึ่งดิเฮ้ย
ใครพูด ทำไมอ่ะหาอะไรแล้วไหม
เอา
ไม่เดี๋ยว ที่ดาเซียเนี่ยของกูเหรอ
เฮ้ย ฟาร์มมันแหลมฟาร์มมันแหลม
ไปต่อครับ
ก้าคืออะไรดาเซียน
ไม่สนหรอก
อ๋อมันคือดาเซียพี่เองนี่หว่า
ตัวไหนอยู่ไหน ปาล์มอยู่ไหนพี่มอส
นึกว่าดาเซียคนอื่น
ฟาร์มอยู่
เฮ้ยพี่ก้ามันขับรถไปหาพี่ก้าสองตัว
โกดัง
ตรงไหน
ไปช่วยกันก่อน
ดาเซียซ้ายบนอ่ะ ขับเรียกขอบวงไปอ่ะ
อ้าว แต่แค่ได้ยินแล้วได้ยินแล้ว
อยู่ไหนพี่ก้า
เออ
จอดวะ
เป็นตี้เลย เจ็บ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 มีเจ็บอยู่ ทำเลยอ่ะ
ใช่แล้วทิมเหรอ
มานี่มานี่มานี่
กลางถนนกลางถนน
พี่มอส
สะพานถนนไป
วิ่งเลือดแตกตัวเลยวะ มันขับไปเรื่อยๆเลย
ต่อไปเรื่อยมีเพื่อนแล้วน้องต้น
ไหนไปโอ
รู้ไปไหนละลงไปข้างล่างแล้ว
โอ้ย
ไอ้ฟาร์มมันวิ่งไปรับฟาร์มกัน
เอาเดี๋ยวดิ
มันที่บ้านฟาร์มบ้านเนี้ยบ้านนี้
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเออสวย
ทำให้หน่อย
แล้วกูมาไง
นี่ชั้นสองให้ ชั้นสองมีตัวหนึ่งนะ
ห้องน้ำเคลียร์ อ่า ชั้นหนึ่งเคลียร์ชั้นหนึ่งเคลียร์อยู่ชั้นสองมาเลย
ชั้นสองชั้นสองมี
เออเอาชั้น
เออ นี่ห้องก็ไอ้ ตุ๊กตา
ไหนห้องน้ำบันไดไป อย่ามันขึ้นนะอย่ามันขึ้นนะ
เฮ้ยเน็ตอะไรกันวะทีม
มันอยู่ตรงซ่องหมดเลย ดูโรโทนให้ลูก
เฮ้ยกูกับกูกับกูคนละที่กัน เอาน้อยหนึ่ง กูโดนรัดโดนรัด เหลือที่เจ็ดนะเหลือที่เจ็ดนะ
ออกละตรงนั้นละ
สวยเหลือตัวนึงที่เจ็ด
อีกตัวอยู่นอกกำแพงนอกกำแพงนอกกำแพงนะ
เอ้ยน้องสองแล้ว
ไอ้น้องในบ้านอ่ะในบ้านน้องตัว
อ่า อ่า
เออในบ้านกับที่เจ็ดที่เดียวกันนะ ครับ
เหลือนอกกำแพงนอกกำแพงนอกกำแพงเนี่ย
เทกันได้นะไบโออ่ะ
ไปเลย
ไอพี่ได้เทไบโอนะ
ไปโออ่ะ
เฮ้ยมาซ้ายกูละ
มา
เฮ้ยในบ้านเหรอ
เฮ้ยเหี้ยข้างนอกข้างนอกข้างนอก ตอนนี้มันทำไม่ได้
ไม่สวยว่ากลับก่อน
ใช่เลยเฮ้ยมันออกซ้ายมาเข้าโกดัง
ไหนวะเข้าแล้วเหรอ
เออไม่รู้ว่าเสียงดินอยู่อะ
ยังเลย
ไม่เข้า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 
ยัง หลังบ้านไบโอ อยู่ตรงเพื่อน
ป้อมอยู่ป้อมอยู่ป้อมตรงป้อมตรงป้อม
เห็นแล้ว ครอบจุดพางเลยน้อง จะปาดอยู่ซ้าย
ไปได้ไปได้ไปได้
ข้างก็ได้นะข้างก็ได้
ไปได้
เอาไว้เอาอยู่ แตกละ
สวย
<laughs>
ไม่โดนนะ
เจ็บแม่กูกระโดดอยู่นั่นแหละ
ไม่จะเป็นหูฟังใหม่แม่งเสียงไม่ดีจริงๆเลยแค่ระยะแค่นี้อ่ะ
ปั๊มปั๊มปั๊ม จุดปั๊มไม่ถึงว่าไม่ถึงว่าปั๊มนี้นะไม่ใช่ปั๊มนั้น
เฮ้ยโอชุดเท่จังอ่ะ เย็ด
เดี๋ยว
เยอะมากเยอะมาก
เราต้องต่อเนื่องว่ะเราอะ ฟาร์มตรงข้ามเรามีปะวะ
แต่บ้านนี้มีปะมันยิงมามาเหลือง
ไม่มี
ใช่พี่เอ้ยเราไปตีได้นะบ้านนะสองอะ มีรถปะ
ตีมี
มีรถพี่
ทีมง่ายอยู่
รถมีอยู่ในหลุมมีคันหนึ่งอะ
แต่สองชั้น
แป๊บนึง ขอออปชั่นแป๊บ ไหนรถอ่ะ
รถอยู่ในหลุมไอ้เนี่ยหลุมข้างบ้านอะ
พี่มาไปเอามาหน่อย
ฮะ
เดี๋ยวรถมาหน่อย
พี่ยิงมันอยู่ไปหนึ่งรอบนิ่งพี่ยิงให้ ไปนอกหนึ่งบ้านบ้านนอกบ้านนอกบ้านนอก
ว่า
เอาเดี๋ยวพี่ก้า
เอาเดี๋ยวหลังบ้านเหรอวะน็อกอะ
มาร์กกูเลย
รับด้วยไปโอ
เออ
ทางบ้านตรงตรงมาร์กกูเป๊ะเลย
ที่มีฝั่งให้มึงเข้าไปฝั่งเลย
ที่ตรงรถอะไปโอมารถมาสอง
ตอนนี้ชุบติดละตอนนี้ชุบติดละ
อ่า
มันอยู่ใกล้กันเลยล่าสุดสองตัว
ข้างนอกบ้านเหรอพี่เลยในบ้าน
ในรั้วในรั้วไม่ได้ในบ้าน
เข้าตรงกูมีตัวนอน
เอ้าเฮีย
เอ้า
ส่วนมดเฉย
ในห้องน้ำป่ะไปโอ
ในบ้านพี่ในบ้านพี่
อุ้ย
คุณภาพกันไป มันมีข้างนอกขอบวงเนาะ ในบ้านเจ็บแล้วในบ้านเจ็บ
ในบ้านเลย หัวแตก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 
พี่คุณไปเติมหนึ่ง
อะไรที่หนึ่งก็15เหรอ
เหลือ15ป่ะ15ขอบวงเนี่ยที่พี่เหยียบมันอะ
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไม่มีคนชิดเอง ที่รั้วมากเลยนะ
โอเค
เดินย่องอยู่เดินย่องอยู่
เพื่อนมันน็อกอ่ะผมส่วนเพื่อนมันน็อกอยู่
ไม่รู้มั้งหนึ่งมีป่ะ
ไม่นอกว่ะ
มีตัวชิดแล้วนะพี่โอ
อ๋อในบ้านแล้วเนี่ย
ในบ้านเนาะ
ในบ้านแล้วในบ้าน
เหนื่อยแน่เหนื่อยแน่ เฮ้ย โดนแฟด
หน้าบ้านมีตัว
ในบ้านน็อก โอ้ยเฮ้ยข้างนอกบ้านขวาเลยนอกแล้วก็ในบ้านตัวนึงฝั่งห้องน้ำ
เออ
อยู่เอาไอ้หมดน้อง วิ่งชิดวิ่งชิด
วิ่งชิดวิ่งชิด
โดนตีไปเม็ดนึง
เพื่อน ในบ้านอยู่ห้องครัว ห้องครัวเลยเออห้องเลย
ห้องครัวเอ้ยน็อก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 ห้องครัวน็อก รีทับทิว จะรู้ว่าอยู่ไหน
ไม่รู้อ่ะเงียบไปแล้ววะ เอาหมอปะวะ
ห้องน้ำป่ะ
เฮ้ยในบ้าน
ในบ้านอยู่ห้องน้ำเลย
อยู่ไหนอีกอะพี่มอสสี่ตัว
เนี่ยเนินมันยิงเนินเนี่ย วิ่งโง่ตัวหนึ่ง
อยู่ไหน
อ่ะพี่
เอาต้นไม้พี่มอส ต้นไม้นี้พี่มอสยิงได้ปะมาร์คสอง
ได้ บังละเรียมบังละ
ตัวซ้ายวิ่งฟรีพี่มอส
เออเห็นละ
โล่งเลย
ไหนวะเร็ว
วิ่งแล้วตรงมาร์คสามพี่ตรงมาร์คสามพี่พี่มาร์คไว้
เออพี่อะไรตรงนั้นอ่ะ
ยิง
ต้นไม้วิ่งไปละ
สี่ตัวเต็มที
ครบแล้ว
มอสพี่จะตายปะน่ะ
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
ชิดแล้วนะชิดแล้วนะ
เออเชียละ อันนึงทีพี่โดดลงเชีย
เอาตัวหนึ่งดีตัวหนึ่ง
นี่ นกฮูก
มันหูตัวหนึ่ง
มีห้องน้ำมีห้องน้ำห้องน้ำ
อุ้ย
เก็บหมดไหม
หน้าผมมีมาหน้าผมตัวท้ายตัวท้ายพี่มาตัวท้าย เอาเลยเอาเลย เอ้ยเออมันอาจจะแตะเพื่อนนะ เออข้างบ้านนี่แหละ เจอ
ไปเดี๋ยวกู
เฮ้ยมาอะไรวะ
ไอทิว21 คิวบ้าไปแล้ว
เย้
ไอเดียวยิงไม่เพื่อแพ้ใครเลยเนี่ย
ยกูยิงไม่ตายเฮีย
ไม่เอาเหรียญเก็บสีให้หมดไปทิว
ไม่รู้ยิงไม่ตาย ยิงแพ้